อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้คุณสามีกำลังขับรถไปส่งที่สนามบิน Good morning sweetheart เอ่อปีนี้ ปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราไม่ได้อยู่ anniversary ด้วยกันนะคะ เป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกเลยค่ะเอ่อ
อันนี้เรากำลังมากันที่สมุยสนามบินสมุยนะคะ เงียบมาก คือ เนี่ยค่ะกำลังขับมา
ถึงแล้วนะคะ สนามบินน่ารักมาก อันนี้คือ terminal เนี่ยค่ะ Hawaii เอ่อ F โอเค ไปสิท่านก็ต้องเดินมาพอสมควรนะคะ แต่ว่าเป็นสนามบินที่แบบน่ารักมากอะ่ะ คือแบบเมื่อก่อนพี่เคยอยู่ที่คีเวสต์เนาะสนามบินก็จะเล็ก แต่เขาไม่ได้น่ารักขนาดนี้เนี่ยเป็นสนามบินแบบ island อย่างเงี้ยแบบ คือเล็กกระทัดรัดแล้วกำลังแบบพอดีอะชอบ
และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอทำ
ตอนนี้พี่ก็ได้ตั๋วมาแล้วเป็น <laughs> airport ที่แบบง่ายมาก so laid back แล้วก็ได้ตั๋วมาแล้วสองใบนะคะ เพราะเราต้องไปถึงที่กรุงเทพก่อน กรุงเทพแล้วเราก็จะไปต่อกันที่อ่าไปที่สุวรรณภูมิแล้วก็ไปลงที่เชียงรายค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้าง
ประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้
ดูข้างหลังพี่นะคะ เป็นสนามบินที่น่ารักมาก เหมือนเรามาเที่ยวแบบซาฟารีเวิลด์มันจะเป็นเหมือนชั้นเข้ามาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบโอ้ยน่ารักอะตอนนี้ถึงประตูละ เดี๋ยวพามาดูตรงที่เรานะคะ
เธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื่นตาย และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้
ตอนนี้คือแบบ อ่า เนี่ยค่ะ boarding เข้ามาแล้ว แต่ว่า มันจะมีรถแบบนี้ให้ shuttle bus ให้นะคะ นั่งตรงไหนก็ได้ให้เลือกเอามีทั้งหมดสามสี่คัน ยาวเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ เป็น everything is so easy easy transfer easy um boarding, easy to get here, and we done. We have I think we have all the passengers already, and we done. We um ready to roll. So good. I'm basically just sitting by myself right here. เห็นไหมคะ social distancing. <laughs> Sweet.
ก็รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตาย